เคล็ดลับนะจริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยได้ยินหลายคนพูดบ่อยๆ
อืม
สำหรับนิดหน่อยเลยนะเคล็ดลับที่มันทำให้คุณแบบไปได้เร็วแล้วก็ แบบไวมากๆเลยก็คือ
อ่าบอกเคล็ดลับมาดิบอกเคล็ดลับว่าให้เขาไปหนึ่งข้อถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตวันนี้ว่าได้เงินอย่างน้อยเจ็ดหลักต่อเดือนนี่คนนี้ยี่
เคล็ดลับ
ห้ามใครมาเถียงนะว่าเออสงสัยเขาจะความรู้ความรู้สูงกว่าเรามั้งสงสัยเขาจะประสบการณ์มากกว่ามั้งมันถ้าคุณจะเถียงมีข้ออ้างคุณมีได้หมด
ใช่
เข้าใจว่าสงสัยประสบการณ์มากมากกว่าเรามั้งสงสัยเขาฉลาดกว่ามั้งสงสัยเขาโน่นนี่อืมไม่ต้อง คนนี้เขามาจากพัทยา <laughs> เป็นคนธรรมดาหนึ่งคนนะครับเป็นคนธรรมดาหนึ่งคน
ใช่ ก็เรียนปกตินะคะไม่ได้แบบโหเก่งมากอะไรขนาดนั้น
แต่ว่าแล้วแล้วก็ตอนแรกตอนที่เขาบอกว่าเอออยากจะเปิดเพจชื่อว่า Office with Mac สอนแค่ Mac อย่างเดียว สอนแค่ Mac อย่างเดียวคือคุณว่าตอนนั้นก็ มันไม่น่ามันไม่น่าจะแมสขนาดนั้นมันไม่น่าจะคนสนใจเยอะขนาดนั้น แต่ผลลัพธ์คือ
เยอะมาก
ตอนนี้ตอนนี้แบบว่าค่ายต่างๆพวกสตูดิโอเซเว่นอะไรก็มา
ใช่ ครบทุกเจ้าแล้วค่ะ
อืมไอสตูดิโอ
ใช่แล้วก็เขามีหลายเจ้าเขามีหลาย dealer ใช่มาจ้างให้ไปสอน
อ่ามา มาจ้าง อืม เออแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็มาอย่างเดือนหน้านี่ก็หลายเจ้าเลย
แล้ว อืม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวหลังจากหลังจากเอ่อ หลังจากนั้นเขาก็ถีบตัวขึ้นไปอีก จากจากแค่จากสอนแค่แม็กตอนนี้สอนเรื่องอื่นด้วยละสอนวิชาเดียวกับผมนี่แหละ
ใช่
<laughs> อาจารย์บัณฑิตสอนหาตัวคุณให้พบเขาว่าเปิดคอร์สหาตัวคุณที่ใช่นี่
คำเดียวใครสอนมา
<laughs> ชื่อนี้คุ้นๆนะตอนมันเปิด <laughs> กี่ล้านละคอร์สนั้นอะ
น่าจะเกือบล้านแล้วนะ
เกือบล้าน
โอ้
แล้วไหนบอกให้เคล็ดลับเขาสักอันหนึ่งดิ
เคล็ดลับนะจริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยได้ยินหลายคนพูดบ่อยๆ
อืม
สำหรับนิดหน่อยเลยนะเคล็ดลับที่มันทำให้คุณแบบไปได้เร็วแล้วก็ แบบไวมากๆเลยก็คือทำทันที
อืม
หลายคนอาจจะมองว่ามันแค่นี้ทำทันทีไม่ใช่นะทำทันทีบางคนอาจจะแค่อ๋อเดี๋ยวไปทำพรุ่งนี้ไม่ใช่ถ้าทำทันทีของนิดหน่อยคือทำเลย
อืม อืม ใช่
now ตอนนี้เลยสมมติว่าใครบอกอะไรก็คือทำเลยแก้ตอนนั้นไม่มีมาแบบว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับไปทำไม่ใช่ทำเลยตอนนี้เลย
อืม อืม ใช่ ใช่ อืม
และอันนี้แหละที่นิดหน่อยว่ามันทำให้นิดหน่อยไม่เคยพลาดอะไรเลย แล้วยิ่งพอมาอยู่กับอาจารย์ยิ่งเห็นอาจารย์ทำเลยจริงๆเนี่ยก็โอ้โห
อืม
เรานี่น้อยไปเลย
อืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำตามให้ได้แบบนั้นแล้วก็ทำแบบนี้มาตลอด
อืมนี่ทำไมรู้ป่ะคือคนคนส่วนใหญ่ไม่ชินกับเรื่องนี้นะแต่ผมจะผมสอนด้วยการกระทำคนที่อยู่ใกล้ๆผมจะเห็นอย่างนี้หมดเลยแล้วนี่เป็นเหตุผลที่ผมไวกว่าคนอื่นรวยกว่าคนอื่นเงินเข้าเร็วกว่าคนอื่นคนไม่เข้าใจอ่ะส่วนใหญ่เขาก็นึกว่า
ใช่
มันก็อารมณ์แบบกระหืดกระหอบอย่างนี้เหรอ
แล้วบางคนก็แบบเอ้ยได้ยินได้ยินเยอะแล้วว่าทำต้องทำทันทีต้องทำทันทีแต่จริงๆแล้วมันมีเทคนิคนะที่ต้องทำทันทีเนี่ยพอมาอยู่ใกล้อาจารย์เลยรู้ว่าโอ้โหทำทันทีอีก
ใช่ ใช่
step หนึ่งนี่คือแบบว่า
อืม
อ๋อต้องเป็นแบบนี้เหรอ
อ่า
อะไร
แล้วคุณเรียนด้วยตัวอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ไหมมานิดหน่อยอยู่ใกล้ๆถึงเขาเรียนด้วยตัวอย่างอะเก็ตที่สุดคือคนมันเรียนด้วยประสบการณ์กับตัวอย่างมองเห็นตัวอย่างแล้วกูได้ลองทำอ๋ออารมณ์เป็นแบบนี้เอง
ใช่
กูเข้าใจแล้วเข้าใจว่าคุณต้องเรียนแบบนั้นไม่ใช่นั่งฟังอย่างเดียวใครเวลาคุณไปเรียนที่โรงเรียนอะไรต่างๆเขาจะสอนให้คุณนั่งฟังอย่างเดียวแล้วก็ไปสอบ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 จำจำจำเดี๋ยวคุณก็ลืมแล้วก็สอนอะไรที่ใช้ไม่ได้แต่เรื่องเนี้ยทำทันทีไม่มีใคร ผมจะสอนได้สอนได้ดีที่สุดในประเทศคนหนึ่งเลยกูทำเลยเดี๋ยวนั้นเนี่ย
ต้องบอกทุกคนเลยนะทุกข้อจะไม่ได้ผลเลยไม่ว่าจะเป็นข้อไหนมันจะไม่ได้ผลเลยถ้าคุณขาดข้อนี้ค่ะข้อสุดท้ายอย่า ดูถูกตัวเองค่ะ
อืม
จงเห็นคุณค่าในตัวเอง
ใช่
หลายคนวันนี้นะที่ฟังอยู่อาจจะยังไม่ตัดสินใจเหตุผลเดียวคุณลองตั้งสติถามตัวคุณเองลึกๆดิมันมีเหตุผลเดียวเองนะเพราะคุณคอยบอกตัวเองว่าไม่ใช่คุณหรอกที่จะทำได้
อืม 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 ใช่ ใช่ เออใช่ใช่
ค่ะ
เงินร้อยล้านสิบล้าน คงไม่ใช่ฉันมั้ง
ใช่คุณจึงปฏิเสธการเรียน
คง
ปฏิเสธงานดีๆอย่างโซเชียลดิมาซับปฏิเสธคลาสเรียนดีๆที่ครูเอ๋คอยบอกคอยเอ่อแบ่งปันคุณเสมอค่ะเพราะคุณบอกตัวเองว่า
อืม
มันไม่ใช่ฉันหรอก
อืม
อืมคุณรู้ไหมคะว่า หลายคนนะคะที่มาเรียนกับอาจารย์เนี่ย เขาก็เริ่มต้นจากการที่เขายังไม่ค่อยรู้ว่าของในตัวเขาเป็นอะไรแต่เขาไม่ดูถูกตัวเองค่ะ เขาเห็นค่าในตัวเองและบางคนเขาแค่เห็นแสงลิบหลี่เองนะว่าเออเราน่าจะพอทำได้อ่ะขอไปเจออาจารย์ไปคุยหรือไปให้อาจารย์ดึงของสักหน่อย
อืม
แค่เนี้ยชีวิตเขาเปลี่ยนเลย คนคนนั้นก็คือครูเอ๋เนี่ยค่ะยืนอยู่ข้างๆอาจารย์คนหนึ่งเลย
อืม
ที่ เฮ้ยเราน่าจะไปถึงตอนแรกอะนะไม่ได้คิดถึงร้อยล้านหรอกเอาเอาแค่ว่าชีวิตรอดแล้วดีขึ้นเลี้ยงครอบครัวได้พอใจแล้วแต่พอมาได้ฟังเหมือนอาจารย์สอนอันแรกเลยมาอยู่ใกล้คนที่มีหลักคิดแบบคนรวย
อืม
มัน transfer ตัวเองไปเรื่อยๆเลยมันเปลี่ยนเปลี่ยนจากข้างในเปลี่ยนจากความคิดเลยแล้วเริ่มต้นอันดับแรกเลยนะวันนี้ขวยอยากจะบอกทุกคนนะคะว่า
อืม
ถ้าคุณ เห็นคุณค่าตัวเองมากพอแล้วครูขอย้ำเลยว่ามนุษย์ทุกคนน่ะมีคุณค่าค่ะคุณน่ะมีเพชรอยู่ในตัวทุกคนเลยนะ